เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะครับก็จะเป็นแบบว่าวิธีที่ดีที่สุดนะผมในการแกล้งเพื่อนให้ตกใจนั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบเป็นหลุมศพใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีแบบผีเด้งนะครับผมก็สำหรับหลุมศพเนี่ยเดี๋ยวเราสร้างไว้ประมาณตรงนี้ละกันนะครับผมเอาเป็นว่าอย่างแรกนะครับเราก็จะขุดหลุมก่อนนะผมปุ๊บเป็นแบบ3x3นะครับแล้วก็เราจะลงไป4ครับผม1 2 3 4แบบนี้นะครับแล้วก็ขุดไปครับเอาล่ะพอขุดลงมา4แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะทุบไปครับแล้วก็ใส่เป็นsticky piston แบบนี้ครับฟึบ slime block ครับผม soul sand ครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็น armor stand นั่นเองนะครับวางไปใส่ชุดเกราะแล้วก็เป็นหัวซอมบี้แบบนี้นะครับนี่ถ้าวางความสูงถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอย่างต่อไปครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะวางsoul sand ไว้ด้านบนนี้นะครับตรงหัวนะครับผมแล้วก็เตรียมดันลงมาฮะเราใช้ piston ดันลงมานั่นเองครับผมนี่วางกดลงแบบนี้ครับเปิดใช้งาน redstone นะครับผมแล้วก็ทุบทิ้งไปครับนี่มันจะอยู่แบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาเป็นหิน tuff มานะครับอันนี้ผมนี่วางข้างๆแบบนี้มาครับปึ๊บเป็นการแบบว่าตกแต่งทำเป็นหลุมศพนะครับเอาละอุดไว้ก่อนนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็น slab นะครับของ stone brick ครับผมทำเป็นหลุมศพนั่นเองนะครับนี่ขึ้นมาประมาณนี้เนาะแล้วก็วางข้างครับ1 2 แบบนี้ครับเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้โอเคได้ละนะครับเดี๋ยวต่อเติมเพิ่มมาก่อนนะครับผม soul sand แล้วก็หิน tuff ใช่ไหมครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยขุดลงมานะครับเราจะทำเป็นแบบว่าวงจรเชื่อมมานะครับก็เนี่ยผม redstone นะครับนี่เชื่อมมาอย่างนี้นะฟืบขึ้นมาตรงนี้ครับผมก็คือตรงนี้เนี่ยเราจะวางแผ่นเหยียบไว้นั่นเองนะฮะเอาละเป็นแผ่นเหยียบไม้นะครับวางไปแบบนี้ปึ๊บแต่ว่าถ้าเป็นสีนี่อาจจะเนียนกว่าหรือเปล่าวะเป็น spruce นะครับอันนี้แล้วกันนะครับผมเอาล่ะแล้วเราก็อุดเข้าที่เดิมนะครับยังไม่พอครับเดี๋ยวต้องทำให้แบบมันเข้าบรรยากาศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใส่เป็น jack o'lantern ครับเอาไว้ข้างๆแล้วกันแบบนี้ผมปึ๊บเอ้ยนะประมาณนี้แล้วกันโอเคเป็นแบบหลุมศพนะครับนี่เป็นตอนกลางคืนเลยดีกว่า time set midnight นะครับผมเอาล่ะไหนดูซิจะเป็นยังไงนะครับนี่สมมุติแบบเราเดินตอนกลางคืนไงเฮ้ยนี่มันหลุมศพใครวะเนี่ยเดินเข้ามาครับฟึบนี่ก็จะมีแบบผีเด้งออกมาแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบ jump scare นะครับจริงๆถ้ามีเสียงเอฟเฟกต์ตกใจนี่คือแบบอาจจะตกใจจริงก็ได้นะซึ่งไหนๆก็มีหลุมศพแล้วเนี่ยเราต้องทำแบบป้ายซะหน่อยนะฮะเอาเป็นแบบRIP นะครับผม ParKilleRz แล้วกันนะฮะสมมุติแบบเป็นหลุมศพเรานะฮะปึ๊บแปะไว้อย่างงี้ผมเฮ้ยเดี๋ยวผมใส่ shader แล้วมันอ่านไม่ออกอ่ะช่างมันแล้วกันเนี่ยเป็นหลุมศพนะครับอย่าปุ๊บปีผีโผล่ครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยในหน้าปกมันจะเป็นเหมือนแบบใช้sculk sensor ใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าในคลิปที่คุณสตีวี่สอนเนี่ยมันเป็นแบบนี้เว้ยผมก็ไม่เข้าใจว่าแบบทำไมเขาไม่ทำให้มันเหมือนหน้าปกนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะ sculk sensor นะครับเดี๋ยวลองใช้ดูแล้วกันแปะไว้แบบนี้เหรอปึ๊บถ้าสมมติมันมีเสียงปุ๊บไฟมันส่งไปปะเอาล่ะใส่ไว้แบบนี้นะครับน่าจะได้แล้วนะพอแบบมันมีเสียงเนี่ยผีมันก็น่าจะโผล่มานะครับเดี๋ยวลองดูนะเป็นซวยโวผมเดินแล้วกันปึ๊บนี่ไงเดินปุ๊บผีมันก็จะโผล่มานะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยเหมือนมันจะเป็นวงจร loop ไว้คุณผู้ชมเพราะแบบมันจะมีเสียงไอตัว piston เนี่ยมันก็จะวนการทำงานไปเรื่อยๆครับก็เลยแบบใช้ไม่ได้ผลใช่ไหมก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะก็จะเป็นแบบว่าถ้าเราจุดประตู end portal เนี่ยโดยที่แบบมีลุงนอนอยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับก็ไหนๆแล้วเนี่ยเราต้องมาลองหลายแบบครับซึ่งผมจะสร้างไปสัก4แบบแล้วกันนะครับสำหรับประตูก็อย่างแรกเลยเอาเป็นตรงนี้แล้วกันฮะเอาละครับมาอย่างแรกเนี่ยผมจะเอาเป็นแบบว่าเหมือนหมูแบบผูกเชือกไว้นะครับไอโดเซ่มันจะแบบว่าไปหรือเปล่านะครับผมเจ้าหมูนะฮะอย่างแรกก็จะวางรั้วแบบลอยไว้แบบนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะหมูครับผมแล้วก็ผูกเชือกไว้แบบนี้ครับโอเค เรามาดูดีกว่าว่าหมูเนี่ยมันจะโดน warp ไปหรือเปล่านะครับ3 2 1เปิดไปดิครับปุ๊บอุ้ยเชือกขาดแบบหายไปเลยเหรอดูเหมือนจะโดน warp ไปนะครับผมหรือตายก็ไม่รู้นะอย่างต่อไปครับก็ถ้ามันเป็นแบบหมูขี้แกะมันจะเป็นยังไงล่ะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะปุ๊บจังหวะนี้ผมวางไปครับนี่มันก็จะเป็นแบบมี2ชั้นนะครับผมหมูเนี่ยขี่อยู่บนตัวแกะนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกดิโอ้โหจบเลยเดี๋ยวเรารีบทดสอบเลยดีกว่านะครับเสกอีกตัวหนึ่งแล้วกันแล้วก็เปิดไปครับปึ้งเฮ้ยคุณผู้ชมมันไม่ warp ไปว่ะดูดิไอ้2ตัวนี้ยังอยู่รอดเหมือนเดิมเลยครับเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพอมี2ตัวปุ๊บแบบไม่มีผลเหรอโคตรเฟี้ยวฮะโอเคครับผมอย่างต่อไปฮะเราก็จะลองให้ลุง villager เนี่ยขี่เรือนะครับผมไหนดูซิจะเป็นยังไงนะครับลุง villager แล้วก็เรือนะครับผมวางไปเฮ้ยได้เนี่ยได้แล้วขี่เรืออยู่นะครับไหนดูซิได้หรือเปล่าวางไปดิครับอุ้ยได้เหมือนกันคุณผู้ชมลุงแบบเหมือนแช่อยู่ในนี้เลยอ่ะเป็นแบบบ่อออนเซ็นนะฮะอันนี้ก็ไม่มีผลว่ะและอย่างต่อไปผมแล้วก็จะเป็นแบบว่าวางเตียงนั่นเองนะครับซึ่งมันน่าจะวางได้ประมาณ4เตียงพอดีนะ1 2 3ตรงนี้แล้วก็4นะครับมา time set midnight นะครับไหนดูซิได้หรือเปล่าตัวแรกครับผมนอนไปเอ้ยได้เราไม่ใช่เราไม่นอนเอาใหม่วางไปก่อนครับปึ๊บเอาล่ะเรียบร้อยนะครับผมนี่นอนไป4ตัวแบบนี้นะครับมาไหนดูซิว่าได้หรือเปล่า3 2 1เปิดประตูไปดิครับอุ้ยรู้สึกเหมือนแบบเมื่อกี้เนี่ยเตียงมันแตกนะครับแต่ว่าเฮ้ยมันมีลุงตัวหนึ่งหนีมาได้หรืออะไรวะเนี่ย what the fuck เอาว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่านะครับเข้าไปไหนดูซิข้างในมีตัวอะไรบ้างนะครับโอ้มีหมูนะครับผมแล้วก็เจ้าลุง villager นะฮะซึ่งบอกว่าเตียงมันก็มาด้วยนี่หว่าคุณผู้ชมดูดิเห็นปะอ๋อคือแบบเหมือนเตียงมันโดนทุบอ่ะคุณผู้ชมเตียงมันโดนทุบออกแล้วก็แบบเด้งมานี่เลยฮะซึ่งสำหรับคนที่รอดนะฮะก็จะมีแบบเนี่ยหมูขี่แกะใช่ไหมครับแล้วก็ลุงแบบขี่เรือนะครับผมสองตัวนี้รอดครับที่เหลือก็คือแบบโดน warp ไปนะฮะและสำหรับอย่างต่อไปนะผมก็จะเป็นแบบว่าวิธีการทำลายโลกที่แบบว่าเร็วที่สุดเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูดีกว่าฮะอย่างแรกเนี่ยเราต้องการ dispenser นั่นเองครับผมแล้วก็แบบทำเป็นวงจรไฟสลับนะครับเอาล่ะเดี๋ยวจะทำไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยจริงๆตรงนี้ละกันครับพื้นที่มันเยอะดีครับผมแต่ว่าเดี๋ยวทุบออกก่อนปึ๊บอย่างแรกเนี่ยเราจะวางเป็นแบบบล็อกขึ้นมา3บล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็ dispenser จ่อไว้แบบนี้ครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็จะเชื่อมวงจรมานั่นเองนะครับซึ่งสำหรับวงจรไฟสลับเนี่ยแล้วก็ใช้เป็นแบบนี้เลยครับเขาเรียกว่า basic เลยอ่ะคุณผู้ชมใครก็น่าจะรู้จักนะครับแต่ว่าอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวขอเชื่อมก่อนก็ตรงนี้จะเป็น repeater เข้ามาเนาะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบประเด็นต่อมาแบบนี้แล้วกันเชื่อมมาครับปึ๊บจะได้หรือเปล่าวะต้องลองดูวะเนี่ยแบบนี้แล้วกันฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะใส่ลูกธนูแบบเยอะๆเลยนะครับผมปึ๊บใส่เข้าไปให้เต็มเลยฮะและเราก็จะเตรียมโล่ไว้หนึ่งนะครับสำหรับวงจรไฟสลับเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวเหยียบมาหน่อยดีกว่าตอนแรกผมยังไม่อยากเชื่อมฮะอย่างแรกก็เติมไฟไปนะครับแล้วก็ทุบวางแบบนี้ผมนี่มันก็จะเป็นวงจรไฟสลับนะครับมาถึงเวลาแล้วเราก็จะเชื่อมไฟไปแบบนี้นะครับนี่ไงมันจะยิง3อันนะครับผมเอาล่ะถึงเวลาแล้วครับเจ้านี้โซยโวนะครับถือโล่เอาไว้ไหนดูซิมันจะเป็นยังไงครับปึ๊บ มันจะทำลายแบบรวดเร็วหรือเปล่านะครับเฮ้ยผู้ชมดูดิหลอดการใช้งานแบบลดค่อนข้างเร็วเลยครับโอ้โหคือบอกว่าโดนแบบ3ทางนะครับมาเด้มาเด้แต่วันนี้ครึ่งนึงแล้วครับโอ้โหซึ่งมันรับได้หมดเลยนะตัวเราเนี่ยเห็นปะไม่โดน damage เลยครับเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยลูกธนูเยอะขนาดนี้นะครับอีกจังหวะนี้โอ้พังแล้วครับโอ้ไม่น่าโดนแล้วโอ้โหคือแบบยิงออกมารัวมากนะครับดูดิออกมาเท่าไหร่เนี่ยขนาดนี้เลยเหรอยิงออกมารัวมากนะครับสุดยอดว่ะซึ่งโล่เมื่อกี้เนี่ยน่าจะพังในเวลาแบบประมาณ10กว่าวินะครับก็คือแบบละลายเร็วมากฮะโดน4มุมนี้เข้าไปครับผมซึ่งเดี๋ยวเราลองแบบเอาม็อบตัวอื่นมาทดลองมั่งดีกว่าถ้าโดนเนี่ยจะเจ็บขนาดไหนนะครับสมมติเอาเป็นcreeper แล้วกันนะเชื่อมไฟไปดิครับเอ้ยเดี๋ยววางผิดเชื่อมไฟไปดิครับแบบนี้ครับผมเจ้าวันนี้ โดนหรือเปล่านะครับเฮ้ยนะมันไม่โดนเหรอเออว่ะหรือว่ามันอยู่ใกล้เกินไปวะผู้ชมเอาใหม่ดิเออว่ะผู้ชมมันไม่โดนเลยอ่ะแย่แล้ว creeper ไม่มีผลเหรอฮะวาง husk ไว้แบบนี้นะครับมาเชื่อมไฟใหม่ให้ผมจังหวะนี้ได้หรือเปล่านะครับปึ๊บโดนแล้วผู้ชมโดนแล้วมันก็เจ็บอยู่นะครับแต่ว่าเหมือนมันไม่ค่อยโดนนะส่วนใหญ่มันจะโดนตรงเนี้ยเออว่ะถ้ามันอยู่ตรงนี้คือมันจะไม่โดนเลยนี่หว่าใช่ปะไม่มี damage เลยฮะเอาเป็นว่าช่างมันละกันนะครับผมก็คือถ้ามันโดนเต็มๆก็คงเจ็บแหละและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะก็จะเป็นแบบว่าสะพานที่ดีที่สุดเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบใช้เป็นไอ้เจ้านี่สร้างสะพานนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราสร้างไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวเป็นตรงนี้ละกันนะครับนี่ผมก็จะค่อยๆสร้างไปนะครับเริ่มจากตรงนี้ละกันครับผมเอาล่ะจากวันนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับโอ้โหใช้เวลาค่อนข้างนานเลยครับก็จะเป็นแบบว่าผมบอกเลยอะถ้าตกระหว่างทางคือตายแน่นอนนะครับดูความสูงดิเห็นปะยอดมากฮะเอาล่ะอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองวิ่งก่อนดีกว่านะครับผมไม่เดินชิวๆเลยฮะจังหวะนี้เดินไปนะครับฟืบเนี่ยมันจะค่อยแบบเหี่ยวมาเรื่อยๆนะครับผมซึ่งแบบถ้าเราหยุดวิ่งเท่านั้นแหละตายเท่านั้นฮะบอกเลยโหดมากๆครับผมสำหรับสะพานนี้เนี่ยซึ่งถามว่าแบบมันเป็น the best ยังไงนะครับก็คือแบบสมมติถ้ามี monster ไล่ตามมาเนี่ยมันก็จะตกไปนั่นเองนะครับก็คือแบบใช้เป็นกับดักได้เลยอ่ะเดี๋ยวลองเป็นซอมบี้แล้วกันนะครับจังหวะนี้เอาล่ะผมก็จะทำการแบบว่าเสกไว้แถวนี้ก่อนแล้วกันฮะวางไว้ประมาณนี้นะครับผมอย่างต่อไปครับนี่ผมจะค่อยๆเดินมาแบบนี้ครับไหนดูซิว่ามันจะเป็นยังไงครับจังหวะนี้เอาล่ะนี่ผู้ชมมันก็จะตกไปเป็นแถบๆเลยครับดูดิบ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบายก็คือแบบมันตามเรามาไม่ได้เลยนะครับนี่เห็นปะมันตกไปครับผมแต่ว่ามันจะปีนขึ้นมาได้ป่าวะไม่ได้ดิเดี๋ยวเราจะฝั่งนี้ดูแล้วกันครับผมวางไปฟื้แบบนี้เลยครับนี่ค่อยๆเดินนะโอเคครับผมเดินไปครับเจ้าวันนี้แล้วมันก็จะค่อยๆตกแบบนี้นะฮะเอาล่ะและนี่คือแบบว่าสุดยอดสะพานนะครับก็คือแบบมันเป็นกับดักในตัวด้วยเห็นปะยังไง monster ก็ตามเรามาไม่ได้ฮะเฮ้ยได้ตัวนี้มันมาได้อย่างนั้นเหรอนายน่าจะแข็งแกร่งเกินไปแล้วอุ้ยตายระหว่างทางฮะแต่ว่าสมมติถ้ามันข้ามมาได้จริงเนี่ยผมก็จะเดินแบบนี้คุณผู้ชมปล่อยให้มันตกไปก็ได้ฮะถ้าใครสนใจก็สะพานนี้ไปใช้ได้นะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าแบบยอดนะครับแต่ก็หวาดเสียวเหมือนกันนะค่อนข้างน่าหวาดเสียวเหมือนกันครับวิ่งกระโดดไปแล้วกันฟืบเอาล่ะนี่ซึ่งตัวที่ตามมาปุ๊บก็มีโอกาสตกตายได้เลยฮะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็เขาบอกว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับในการเปิดแบบว่าประตูNether portal นะครับผมซึ่งก็จะใช้เป็นขนแกะนั่นเองนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองกันดูดีกว่าครับเจ้าวันนี้obsidian นะฮะ obsidian ครับผมขนแกะเอาเป็นสีแดงตามนั้นเลยแล้วกันครับผมและก็ไฟแช็กนั่นเองนะครับไหนดูซิว่าแบบเป็นวิธีที่ดีที่สุดจริงหรือเปล่านะฮะเอาไปตรงหมู่บ้านแล้วกันเนาะมาผมจะวางไว้ตรงนี้เลยครับฟืบเอาล่ะไหนดูซิปกติเนี่ยประตู portal มันก็เปิดได้หลายวิธีนะครับใช้เป็นไม้ก็ได้นะครับผมคือยังไงก็ได้ให้มันติดไฟครับซึ่งนี้เนี่ยเราก็ใช้เป็นขนแกะนั่นเองนะครับนี่เราก็จะวางเป็นทางมาอย่างนี้แล้วกันเนาะซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่ามันจะได้ผลจริงหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าเป็น the best เลยใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูเลยนะครับ3 2 1จุดไปเลยครับนี่จุดไปครับผมฟื้ประมาณนี้ฮะเอาล่ะไหนดูซิมันจะเป็นยังไงครับเจ้านี้กำลังแบบว่าค่อยๆลามเข้าไปนะครับเริ่มเข้าไปแล้วเริ่มเข้าไปแล้วสำหรับไฟนะครับมันจะไปไหม้ไม้ข้างๆป่าวะคงไม่เนาะเอาล่ะผู้ชมตอนนี้มันยังค้างอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะเอ้ยเนี่ยเริ่มมาละเอ้ยผู้ชมมันลามไปตรงนั้นจริงด้วยเอ้าแต่ไฟตรงนี้มันแบบมอดไปแล้วอะอะไรวะเนี่ยโอ้โหไหนบอกว่า the best วิธีไงฮะอันนี้ผมช่วยจุดให้แบบนี้เลยนะไฟขนาดนี้เฮ้ยไม่ติดจริงหรอผู้ชมมันไม่ติดฮะอะไรวะเนี่ยอ่ะลองนี้ดูหน่อยนะอันนี้ล่อมาเลยเนี่ยล่อเลยได้เปล่าได้เปล่าฮะต้องได้แล้วไหมอ่ะโอ้โหไหนบอกว่า the best วิธีไงวะเนี่ยเอาล่ะผู้ชมกว่าประตูจะเปิดให้ครับโอ้โห จุดโคตรยากเลยคุณผู้ชมผมไม่เชื่อฮะผมบอกเลยไม่เชื่อหน้าปกนั้นละทั้งแบบใช้ของเปลืองนะครับใช้เวลาเปลืองด้วยครับผมโอ้โหคือแบบแค่ใช้ไฟแช็กจุดเฉยๆเนี่ยก็ติดแล้วครับไอ้นี่แบบโอ้โหกว่าจะลามมานะครับซึ่งแบบทำหลายรอบด้วยนะกว่ามันจะติดเนี่ยและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปครับก็จะเป็นแบบว่าวิธีการทำซูชิในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาทำกันตรงไหนดีครับเนี่ยตรงนี้แล้วกันเนาะอย่างแรกก็ผมก็จะเป็นแบบใช้ของที่มีในเกม Minecraft ด้วยที่แบบไม่ต้องเสกเลยนะครับผมมาอย่างแรกก็จะเป็นหัว skeleton นะครับผมหุ่นฮะก็คือเราจะขุดไปก่อน2บล็อกแบบนี้นะครับและเราก็จะวางเป็นเนี่ย daylight detector ครับผมเพื่อปรับระดับนั่นเองนะครับแล้วก็นี่ dispenser ครับผมอย่างแรกก็เปิดใช้งานปล่อยออกมา2ตัวก่อนนะครับนี่ใส่เป็นหัวนี้ไว้นะครับผมเจ้า skeleton ของเราฮะแล้วก็ว่ะเราต้องเอาชุดเกราะหนังเนี่ยตัวหมวกมาย้อมสีครับซึ่งเราจะย้อมเป็นสีดำนะครับผมเอาล่ะนี่ได้หมวกสีดำมาแล้วครับขั้นตอนต่อไปครับผมเดี๋ยวจะเอาเป็นไม้ spruce มานะครับเอาล่ะนี่วางล้อมรอบมาแบบนี้นะครับอันนี้ยังไม่จบนะเราจะเปิดใช้งานอีกรอบครับปึ๊บนี่ปล่อยมาอีก2ตัวครับผมแล้วก็ค่อยทุบออกฮะซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยเราจะใส่เป็นหมวกไว้ข้างในนั่นเองครับใส่ไปแบบนี้ปึ๊บนี่มันจะเป็นแบบเหมือนพันสาหร่ายคุณผู้ชมเห็นว่าแต่แล้วเราก็จะเอาเป็นbirch trapdoor นะครับนี่วางขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเราก็จะใช้เป็น piston เนี่ยกดดันลงมานะครับวางลงมาแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ redstone ครับผมนี่ดันไปเลยครับนี่ก็จะได้แล้วครับและนี่คือซูชินะครับผมแบบไม่ต้องลง mod อะไรเลยฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาตกแต่งเพิ่มมาดีกว่าครับใส่เป็นitem frame ไปครับผมเหมือนแบบมีตะเกียบอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูแล้วกันใส่ไปแบบนี้นะครับฟึบแล้วก็ถ้าอยากให้มันเนียนขึ้นน่าจะเอาเป็นแบบแผ่นมาได้นะแผ่นเหยียบฮะแผ่นเหยียบครับผมซึ่งใช้เป็นสีนี้แล้วกันแปะไปนี่ไงน่าจะพอได้อยู่นะครับแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมกันฮะผมเห็นแบบเขาใส่2อันนี้มาด้วยนะครับนี่มันจะเป็นเหมือนแบบเครื่องเคียงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เป็นเหมือนแบบใส่โชยุแล้วกันครับนี่อันนี้จะเป็นซูชิแบบดั้งเดิมนะฮะไม่ต้องลง mod ครับผมแต่ว่าถ้าเราอยากได้แบบสมจริงกว่านี้เนี่ยเราก็จะเอา command block มาครับซึ่งถามว่ามาทำไมนะครับเราก็จะเสกเป็นหัวนั่นเองครับผมนี่จะเป็นหัวแบบซูชิเลยนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองทำใหม่กันดูดีกว่าขุด2บล็อกแบบนี้นะครับวางล้อมรอบมาเหมือนเดิมครับผมแล้วก็นี่ปล่อย armor stand ครับซึ่งเอาจริงถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะผู้ชมแต่แบบผมอยากให้แบบชิ้นมันดูแบบแน่นขึ้นนะครับนี่แบบเหมือนห่อไว้อีกรอบนะครับผมซึ่งรอบนี้เนี่ยผมลองใช้เป็น spruce trapdoor ดูนะครับเผื่อแบบเปลี่ยนบรรยากาศอะไรเงี้ยและก็ดันลงมาแบบนี้นะครับผมได้อยู่นะแล้วก็วาง stick เข้าไปเหมือนเดิมนะครับอันนี้เอาเป็นแบบแนวนี้ดีกว่าคุณผู้ชมแล้วก็แปะแผ่นนะครับนี่ว่าถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะดูไม่เนียนเนาะแต่ช่างมันแล้วกันครับผมแปะนี่ข้างๆนะครับแต่ว่าขอสลับฝั่งแล้วกันจะได้แบบไม่ซ้ำฮะประมาณนี้แล้วกันก็จะเป็นซูชิแบบอันนี้คือดั้งเดิมของ Minecraft เลยฮะสามารถทำได้ครับผมแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบใส่หัวมานะให้มันสมจริงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและสำหรับอย่างสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันดีกว่าครับ เอาละครับคลิปนี้ก็จะเป็นแบบว่า Minecraft Physics ในปี 2022 เนี่ยปะทะแบบปี 3022 นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าครับ let's go เอาล่ะอย่างแรกก็จะเป็นแบบว่ายิงหน้าไม้ใส่วัวนะครับปึ๊บยิงเข้าไปครับผมแบบนี้ฮะก็ตามปกตินะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ใช้ปืนกลยิงเลยเหรอโอ้โหแตกสลายเลยครับคุณผู้ชมโหดมากๆเลยต่อไปก็จะเป็นตัดไม้นะครับนี่เอาขวานแบบตัดปกตินะฮะอย่างต่อไปผมเป็นโอ้โหเอา pickaxe ขุดเลยเหรอปึ๊บขุดแบบนี้เลยนะครับซึ่งแบบต้นไม้จะล้มหรือเปล่าล้มออกมาแบบนี้เลยฮะสมจริงจะจัดนะครับต่อไปก็จะเป็นจุดไฟครับผมนี่จุดไฟฮะไฟครับผมไหม้ทั้งบ้านแบบนี้นะฮะต่อไปครับผมเฮ้ยอันนี้คือใช้ปืนเลเซอร์อ่ะโอ้โหใช้ปืนเลเซอร์เผาอะครับดูไฟดิคุณผู้ชมยอดจริงฮะอะไรวะเนี่ยไฟแบบสมจริงจะจัดเฮ้ยฆ่าหมูด้วยล่ะโหดไปเปล่าเอาลมก็ได้ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับแบบลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยสามารถกดไปดูได้เลยครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ